โหลดของ โหลดของขึ้น ขึ้นเครื่องหมดแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะบินไปเชียงรายนะครับ น่าจะถึงประมาณสัก สี่โมงสี่โมงกว่าๆนะครับถึงสนามบินเชียงรายนะครับ ทีม สนับสนุนทีมมนุษย์กบนะครับที่ กำลังทำงานอยู่ในตอนนี้นะครับที่ถ้ำหลวงนะครับจังหวัดเชียงราย ผมก็ จากทีมงานสนามบินสุวรรณภูมินะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด สนับสนุนนะครับมา ช่วย ในการสนับสนุนในการ ไป ครั้งนี้นะครับแล้วก็มีทีมแพทย์นะครับทีม เวชศาสตร์ใต้น้ำนะครับของกองทัพเรือนะครับร่วมเดินทางร่วมไปด้วยกันนะครับ ในวันนี้นะครับแล้วก็มี นักดำจากบริษัท Sea World นะครับไดวิ่งนะครับ ร่วมเดินทางด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์มานะครับชุดใหญ่นะครับ เพื่อใช้ในการ ทำงานนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ขอให้โชคดีอยู่กับเรา พาน้องๆกลับบ้าน